แม่หมู ยับไป ตัก ต้ม
ยกหม้อมาแล้วท่านผู้ชม เจเล่าไปอุ่น
ไปอุ่นให้บ่าวเฒ่า
ต้มปลา
ค่ะ
นะครับ อุ้ย ส้มตำหอมท่านผู้ชม
มะกอก
ต้มปลานี่ต้มยามใดหอมยามนั้นเนาะเจเนาะ
ค่ะ
หอมผักกะแยงท่านผู้ชม เจเล่าขึ้นไปตั้งหม้ออุ่น
อุ่นมันตรงไว้
เพราะว่าเราต้มครัวในบ้าน
ครัวในบ้าน
เจเจนั่นยังผักยังไงเจนะ
ใช่ โอ้ย ผักบุ้ง
บ่ ผักบุ้ง นั่นแม่
ผักอันนี้แม่
หน่อไม้
โอ้ ผักยังนี่ ถั่วพู
ถั่วพู น้ำไม้เจ ในจานหน่อไม้ไรบ่
หน่อไม้ไรบ่
โอ้ โอ้ย เก๋กับฟังบ่าวเฒ่า อันนี้หน่อไม้ไร่ ไม่เก๋กับตำบักหุ่ง
เออ หน่อไม้ไร่กับตำบักหุ่ง เอาแม่หมูกับหั่นไอ้
หั่นหมู
ข้อหมูย่าง
ข้อหมูย่างอยู่ท่านผู้ชม บุ้ย ตักเจตัก
เอ้า
มากินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชม เจอกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอาสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ มีแต่ว่ากินข้าวแลงถ้วยท่านมีอยู่
ถ้วยท่านมีบ่เจ คืนวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่ามันก็จะเด็กนะครับ จะลงให้ตอนเช้า เพราะว่านัดนะครับ คืนนี้นัดอาจารย์สังนะครับ อาจารย์สังด้วยครับท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีนะครับ เพิ่นว่างวดนี้ ให้นี่ละ
ตักหวยเบา
ให้โค้งสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับ กินข้าวแล้วนะครับ ก็นัดเพิ่นไว้ เพิ่นว่าประมาณ 3 ทุ่มนะครับ กินข้าวแลง มากินข้าวแลงนำกันก่อน <laughs> เจอกันทุกเย็น
แม่น อย่ารำคาญเด้อ มากินข้าวนำกัน
มากินข้าวนำเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
กับข้าวบ้านๆ คนบ้านๆ
คนบ้านๆ เอา
คนบ้านนอกคอกนาจังซี่ล่ะ
เพิ่นว่า โอ้ย พ่อซุมื้อแท้บ่าวเฒ่ากินข้าว ลางคนเพิ่นก็หิวนำ ลางคนเพิ่นก็เบื่อล่ะพี่น้อง
แม่น
พ่อซุมื้อ
อดเอา อดเอา
เออ อดสาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ พอให้ได้เวลาจักหน่อยนะครับผม เอาเจลุย
ลุย แม่หมู
ลุย ลุย
เอาเลย
เอาหมูเข้ามา
ไปเอาช้อนทอง
เอาจังตัดต่อ
ช้อนธรรมดา
แล้วแล้วอีกหน่อย
แล้วแล้วว่าซั่น เอาพี่
แต่วิทย์เนาะ
เอา
แต่วิทย์เราท่านผู้ชม ทำยาข่อย ว่านี่ข่อยใส่แต่ช้อนทอง
อันนี้
คุณนะท่านผู้ชม คอหมูย่าง
คอหมูย่างฉ่ำ
ๆ มา
เอาลูกตัก
ลุย
เออ
เอาคนหน่อย เอาคนจอย เอากินจังซี่ล่ะ
เอาไหมเจ๊
กินแล้ว
ลุยไหม
ลุย
กินให้ แล้ว FC เพิ่น
เอาช้อนทองกัน
เออ ช้อนประจำตำแหน่ง
ช้อนอื่นก็บ่แซ่บ
บ่นัวบ่
ช้อนประจำตำแหน่งบ่
เออ ช้อนทองจังนัว
แม่น เอาหน่อยๆล่ะบ่าวเฒ่า
อันนี้เพราะว่าบ่าวเฒ่าจะเน้นหัว
หัว
เพิ่นตัด เพิ่นฮู้อยู่บ่าวเฒ่า
เจ๊ก็จะกินหาง
เจ๊กินหาง
หางตลอดตัวคือแม่หมู
แต่วินเพิ่นก็จะกินทีหลังท่านผู้ชม
มันบ่กินนำเฮาดอก
มื้อหน้าซื้อปลารสมาต้มสมเลยได้อเจ๊
ค่ะ ค่ะ
ต้มปลาเอาหัวบ่เอาแต่หัวปลารส
เดี๋ยวเจซิมก่อนเด้อ
อ่ะหอมเป็นแต่แซ่บพี่เจ เอา
รสบ้านๆที่บ่าวเฒ่าอันนี้บึ้ม
นี่ไหม หมูเจลองชิมดูหมูนี่
เจ้าตัดกัน
เอาลุย
เอาลุย
เอามื้อนี้แม่หมู
สุดยอด
แม่หมูเพิ่นก็มากินข้าวนำท่านผู้ชม
เออ สวัสดีค่ะ
เอาลุยลุย
ข้าจะตัดอันนี้
ข้าตะหันในหมู
เออ แซ่บจ้ะ
เป็นไงส้มตำมาจากบ้านมาดาม
โอ้ แซ่บ
กรอบกรอบบ่ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนท่านผู้ชม จังไปฟัง นะครับ อาจารย์สังข์นำกันนะครับ 16 ตุลาคม 2567 เพิ่นนัดไว้ 3 ทุ่มนะครับผม
ประกอบด้วย
แซ่บบ่
แซ่บ
บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 15 ตุลาคม 2567 เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ FC ก็จะพักผ่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ อาจารย์สังข์อยู่ในสาย มาช้ามาโค้งสุดท้ายเลยท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 งวดที่ผ่านมาเลขเด่นอาจารย์ถือว่ายังเดินดีนะครับ ให้เด่น 3 กับ 9 นะครับ 9 มา 59 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสาย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
สวัสดียามดึกเหมือนเดิมอาจารย์
ครับ สวัสดีพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อ
ครับ
ครับ มื้อนี้มาเด็กจังหน่อยกับบ่าวเฒ่าครับ
เสียงใสดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ มันเด็กครับ
งวดนี้มาโค้งสุดท้ายเลย เป็นจังไหนอาจารย์
มาโค้งสุดท้ายเลยครับ
ก็คือคลิปนี้จะลงให้วันที่ <coughs> เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2567
ครับ
เอางวดนี้เป็นยังไงอาจารย์
ผมคิดว่างวดนี้มันต้องมาครับ เพราะในใจผมมัก มักอีหลี ตัวที่จะลงให้พี่น้องเห็นตอนนี้
ครับผม
ครับ
เอา
วิ่งไปก่อนนะครับเนาะ
เอาเลยนะอาจารย์เนาะ บ่ต้อง
ครับ
รอกันโดน
ต้อง
FC
บ่ต้องรอกันโดนครับ
โอเคครับผม
ครับ วิ่ง 9 ครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อ อาจารย์สังข์นะครับผม 16 ครับ
วิ่ง 9 ครับ
ครับผม
จับคู่ 94 96 ครับ
9 94 96
ครับ
ครับ วิ่ง 9 ตัวเดียวป่ะครับผม
ครับ วันนี้ตัวนี้จะมีสามตัวครับ
จะมีสามตัว
ครับ ตัวที่วิ่ง 8 นะครับ วิ่ง 8 ตัวนี้
มีวิ่ง 9 กับวิ่ง 8
ครับ วิ่ง 9 กับ 8 ครับ
วิ่ง 9 กับ 8 นะครับผม ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ วิ่ง 9 กับวิ่ง 8 ครับ
จับคู่58กับ82ครับ
มีสามตัวนำบ่หรือจังไหน
ครับมีครับ
ครับ
58กับ82หรอบ่ครับ
เอาครับ
538ครับเลขสามตัวครับ
538
ครับ
ครับผม สามตัว
ยิ่งแพ้เดียวเลยครับเน้นๆ38เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับเน้นแพ้เลยล่ะ
เน้นตัวไหน
38นี่แหละครับ538นี่แหละ
ครับ
ตัดออกมาเลย38ครับ
เลขเด่น8กับ9นี่เด่นตัวไหนอาจารย์
8ครับ
เอานะครับ เด่น8เน้น 538 นะ
ครับ ครับ
สองตัวตัวเน้นคือตัวไหน
38ครับ
38 เอาครับผม
ครับ เม็ดเดียวเลยพี่น้องเม็ดเดียวเลยไม่ต้องเอาหลายตัวหรอก
แล้วก็ที่บอกผมสองตัวเนี่ยตัวไหน
58กับ2กับ82ครับ
58กับ82
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวร่างบอก
ครับถือว่าเป็นตัวร่องไปเลยครับ
นะครับ ตัวเน้นๆคือ
ตัวเด็ด สุดๆคือ38เด้อพี่น้องเด้อ
วงเล่นมาตัวนี้
วงเลยครับ ยังจะเป็นการมันเป็น
หา ครับ ลักเก้าตัวใดลักเก้า
บ่รู้ว่ามันจะออก มาหรือบ่ออกก็ตามแต่ว่าในใจผมมักแล้วครับ
ลักเก้าตัวใดลักเก้านะ
รักเก้าเนี่ย94กับ96ครับ
ครับ
นี่ล่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ FC จะได้เข้าใจนะครับเพราะว่า
ครับ
เลขวิ่งเลขเด่น8กับ9นะครับ ชุดที่อสังเน้น
นักทั้งเลข8 เด้อพี่น้องเด้อผมเน้นเลข8ให้เด้อ
ครับ
ครับเด็ดสุดๆเลยเลข8
ครับ สามตัว
ถ้าพี่น้อง บ่มักตัวที่ผมจับ58หรือ82นี่53อยากตัดก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับแต่ผมบ่ตัดให้พี่น้องตัดเอาแต่ผมตัดให้แค่นี้
8 ถ้า
เพราะว่ามันได้มาโค้งสุดท้ายแล้วบ่มีอีกแล้ว ครับ
จังว่าให้ลงให้โค้งสุดท้ายเลย นะครับให้ย้ำให้เน้นให้เลย
ครับโค้งสุดท้ายเลย ครับเน้นให้ตัวเดียวเลย38เลยพี่น้องยังกี่บอกกะยาอยู่ที่ดวงเฮาละบาด
ครับ เอาท่านผู้ชม ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่จะเหลือบ่ท่านผู้ชมถ้าเหลือ จัดเลยนะครับลอตเตอรี่38บ่ต้องกลับมันบ่
ครับ กลับเอาแน่พี่น้องเลย ครับ
กลับตัวด้วย
กลับตัวห้องมาแต่งกันนั่น
หลักเก้านี่บ่เน้นมันบ่94 96นี่
ครับว่างให้พี่น้องเบิ่งเลยครับถือว่าเป็นตัวกันไปเลย
เป็นตัวกันห้าผู้ได้มักหลักเก้า
ครับหาผู้ใดมักรักเก่าเอาไปเลย
คือ 8คือ8กับ9นี่เด่นที่8
94 96 เด่นที่8ครับ
ถ้า8ถ้ามาคือมาตัวเด่นคือมา38 83
มา38เลยครับถ้ามา
สามตัวคือ 538
538 เลยพี่น้อง
58 ตัดให้อยู่ แต่ว่า 53 นี่บ่ได้ตัดให้
บ่ได้ตัดให้พี่น้องตัดเอา
แต่ว่าผันจับ 82 มา
ครับ 82 นี่คือในฐานะผมวิ่ง 8 ครับ
คือติด 8 ถ้าบ่มา 38 83 ก็จะ 28 82
คันบ่มักตัวนี้ก็หาตัวอื่นมาใส่ผมเด้อพี่น้องเด้อ เลข 8 เด้อ
เอามาเบิ่งมาชมนำกันท่านผู้ชม ต่อท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์สัง บ่แม่นอาจารย์สิงห์เด้อพี่น้อง อาจารย์สังนะครับ อยู่ในสายนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา มาแต่ 9 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ มาแต่เลข 9 เลขวิ่งครับ
มาแต่เด่น 9 ก็ยังถือว่าเดินดีเลขเด่นของอาจารย์
เด่น 9 1 ให้มา 59
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม อาจารย์สัง 16 ตุลาคม 2567 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเด่น 8 รอง 9 นะอาจารย์เนาะ
ครับ
สามตัวหางเดียว 53
538
538 สองตัว
38
ครับ
58 82 ครับ
ครับผม หลักเก้า
เน้นสุดๆ คือ 38 เด้อครับเด้อ
หลักเก้า
94 96
เอาท่านผู้ชมนะครับ สามตัวนี่ก็ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้เด้อพี่น้องเด้อ 538 เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัล
เด้อพี่น้องเด้อ 538 เด้อ
หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวนี่ มีลุ้นเด้อ
เป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม แคปหน้าจออาจารย์ฟันเม็ดเดียวคือตัวใด
38 ครับ
กลับตัวนำบ่
กลับพร้อมครับ
กลับตัวด้วยนะครับ เป็นชุดบนล่างท่านผู้ชมนะครับ หรือผู้ใดมักตัวรองก็คือ 58 82 นะครับ 58 82 นี่กระเด็นอยู่มันมาครับผม
ครับ เป็นตัวรองไปเลยครับ
เป็นตัวรอง
ติด 8 ครับ
ติด 8 58 82
ครับ
ตัวกันก็คือ 94 96
94 96 ครับ เน้นสุดๆ คือ 38 ครับ
เน้นสุดๆ คือ 38
ครับ
38 83 กลับตัวไว้นำ
ครับ กลับตัวไว้พร้อม
ผมก็มักหลักเก้า มักอยู่ 94 96 เนี่ยอาจารย์ก็มักอยู่ บ่แน่นะครับอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาถ้าบ่มักตัวที่จับคู่จังไหนวะอาจารย์
หามาใส่เลขวิ่งผมเลยครับ
หามาใส่เลข 8 กับ 9 เลย
ครับ เผลอๆ 8 กับ 9 อีกมานำกันเด้อครับเด้อ เบิ่งระมัดระวังเอา พิจารณาเอาครับ
แต่ว่าเลขมั่นใจเลขเด่นสองตัวนี้มาให้เห็น
ครับ มาให้เห็นครับ เลขเด่นสองตัวนี้
8 กับ 9 มาให้เห็นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ สามตัว
อยากจะมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ 8 9 เด้อ
เอานะครับ
ครับ 8 9 นี่ย่านมานำกัน
ครับ
พี่น้องพิจารณาเอาครับ ผมก็บ่รู้ว่าจะมาบ่มา แต่ผมลงแค่เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
นะครับ ถ้ามักท่านผู้ชมก็คือบ่าวเฒ่าว่านะครับ เป็นแนวทางหยิบ เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม ถ้ามักก็ไปหาเบิ่งเผื่อมีเผื่อเหลือนะครับ ถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับผม
ถ้าออกออกบ่กลับสวัสดีครับ 38 เนี่ย
ถ้าออกออกตัวบ่กลับเลย
มันจะออก 38 เปิงเลยครับ บ่กลับเลย เดี๋ยวมึงเด้อ
ครับ เอา รบกวนอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
ครับผม สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา ท่านผู้ชม มาดึกๆ นะครับผม ย้ำนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2567 วันออกเด้อพี่น้องเด้อนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มดึกแล้วนะครับ ขอบคุณอาจารย์สังนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกปู่นะครับผม ที่เพิ่นให้ตัวเลขให้แนวทางมานะครับท่านผู้ชม เอา บ่าวเฒ่าย้ำให้นะครับผม อาจารย์สังนะครับ 16 ตุลาคม 2567 ครับ เด่นวิ่ง 8 กับ 9 นะครับ เลขเด่น 8 กับ 9 เด่นที่ 8 เป็นชุดบนล่างนะครับผม 3 ตัวหางเดียว 538 นะครับ 2 ตัวเน้นที่ 38 เพิ่นก็ว่าอย่าลืมกันกับไปนำแน่ 83 58 82 เป็นตัวรองนะครับ 9 เป็นตัวกัน หลัก 9 เป็นตัวกัน 94 96 เป็นตัวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนเด้อนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนและก็ทุกท่านครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวย แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ